สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตากล้วยนะคะ ให้น้องช้างนะคะ แต่วันนี้เราขออนุญาตนะคะ เอาค่ะค่ะ เอามาใส่ยาให้ป้าแก้วนะคะ เวลาใส่ยาให้กินคือมันต้องใช้กล้วยจำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ความเร็วระหว่างที่แบบว่า อัดยาลงไปเงี้ย ไม่ให้ไม่ให้ยา ไม่ให้ยาที่แบบว่าไม่ให้เขาเห็นยาซ่อนยานะคะ ซ่อนยาไว้ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะว่าจะกินไหม อย่าพึ่งใจเย็นลูก ป้อนยาแต่ละครั้งก็ยากอยู่ นะคะ อ้าว อุ้ย มีบีบออกด้วย บอกแล้วว่ายามัน ค่ะจ้าจ้าแป๊บหนึ่ง จ้าแป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งนะ หิวเหรออาจ้าหิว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 เอาหนูหิวกล้วยเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน หนูหิวกล้วย หนูรอแป๊บหนึ่ง ไปแล้วสีที่สีที่สอง หล่นไปสองเม็ดแล้วนะคะ ยาหล่นไปสองเม็ดแล้วนะสิบหกเม็ด ครับ สิบหกเม็ดหล่นไปสองแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เมตตากล้วยให้ป้อนยาให้น้องนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานะคะหวีที่สามไปแล้ว นะคะ มาดูว่ามันจะสำเร็จขนาดไหนนะคะยาสิบหกเม็ดกินได้กี่เม็ด สิบหกเม็ดเหลือ เหลือสิบสองเม็ดนะคะ บีบออกไปสี่เม็ดนะคะ ป้อนให้หมดเลย เป็นกำลังใจนะคะ กล้วยนะคะสิบหวีนะคะ ป้อนให้น้องไปหมดเลยนะคะ สุดยอด สุดยอดความฉลาด มีบีบออกด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาและเอ็นดูนะคะ สาวแก้วคนสวยของเรานะคะ ขอให้ คุณ พี่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยเงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สาธุบุญด้วยนะจ๊ะ